ด่าเจมส์ไอ้ ไอ้หน้าตาดี สมมติด่าสมมติเขาด่าเจมส์ด้วยคำหยาบคายมากๆคือที่ผมพูดคำนี้คือผมไม่ได้ตลกหรอกผมไม่อยากฝึกคำที่ไม่ดี
อ่า อ่าครับ อืม
ดีแล้วค่ะ
ฝึกแบบไหนชีวิตจะเป็นแบบนั้น
อือฮึ
ครับ
อ่ะสมมติไอ้ไอ้คนไม่ดีมากๆและเจมส์แบบเจ็บใจมากผมพูดอย่างเงี้ยมันมีผลอะไรบ้างในด้านของ
อืม
กรรม
โอ้ยเพียบเลยพี่บ๊วยอย่างอ่ะขั้นแรกเลยสมมุติอย่าง ด่าใน Social ก็ได้ คิดว่าขำๆสนุก
ครับ
คือบอกเลยว่าจะติดกรรมข้ามชาติข้ามภพนะคะ เพราะว่าจีกรรมเนี่ยเป็นสิ่งที่เรนเชื่อเลยร้อยคนเนี่ยโดนเลยเก้าสิบเก้าคนแน่นอนนะเปอร์เซ็นต์ คือมีกรรมในเรื่องของวจีกรรมผลที่จะเกิดขึ้นคือหนึ่ง ให้คุณทำดีแค่ตายแค่ไหนก็มีแต่คนว่าร้ายคุณ สอง
อืม
คุณจะติดกรรมกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เจ้าของกายสังขารของคนคนนั้น
อืม
หรือครูบาอาจารย์คนคนนั้นอีกเพียบสังเกตดูได้เลย
ครับ
คนที่ชอบว่าร้ายคนอื่นนะ ไม่ว่าจะใครก็ตามทั้งทางตรงทางอ้อม เห็นใครมีความสุขไหมอะ อ่ะโอเคเขาอาจจะมีเฟอร์ครบมีนู่นนี่นั่นมีเงินมีทอง
เออ
แต่เขาไม่มีความสุขหรอก เขาจะต้องมีเหตุใดเหตุหนึ่งที่เขาแย่ ไม่สุขภาพก็ต้องสามี ไม่สามีก็ต้องภรรยาหรือลูก
อืม
อืม
และคนคนนั้นเนี่ยจะเป็นคนที่แบบเป็นคนติดพูดจาไม่ดีด้วย คือเขาจะเป็นคนที่ไม่น่าคบ แล้วร้ายแรงมากที่สุดคือจะกลายเป็นคนมีกลิ่นปาก คืออย่างนี้นะคะ สมมติอ่าใน Social
เห็นคนทำไม่ดีไปด่ามนุษย์ป้า
อืม
อ่ะฮะ
มนุษย์ลุงอะไรเงี้ย
อืม
คือข้อแรกคือเราอาจจะมองว่าเขากับเราอาจจะมีกรรมร่วมกันที่ทำให้จะต้องมาด่าทอกัน
อืม
อืม
แต่ถ้าเราเอาจิตของเราไปจับกับคนคนนั้นด้วยความรู้สึกโกรธแค้น ว่าทำไมเป็นแบบนี้ทำไมคุณอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้ลุงตึงตึงตึงคุณสร้างกรรมมาเลย คุณเอาความดี คุณเอาสิ่งที่เป็นบุญเนี่ยยกไปให้เขาเลย
อืม
อืม
จริงที่เขาบอกว่าเวลาใครทำอะไรอย่าไปว่าเขาเขาโดนกับเขาเองอยู่แล้ว
คือคือใครทำอะไรอ่ะเขาได้กรรมอันนั้นอยู่แล้วมันมีผลของกรรมอยู่แล้ว
ถูกต้อง ถูกต้องค่ะ
มีผลของการกระทำอยู่แล้ว
เราไม่ต้องเป็นศาลเตี้ยไปพิพากษาเขาหรอกค่ะ
ถูกไหม อืม
อืม
ยังไงเขาก็ต้องโดนไม่ช้าก็ไวอยู่แล้วค่ะ
โอ้ ถ้าเราไปด่าใครต่อให้พฤติกรรมของเขาจะเลวจริงๆไม่ดีจริงๆ
ค่ะ ค่ะ
หรือในมุมมองของเราก็ คือปล่อยเขาไปเลย
ถูกต้องค่ะ
ถ้าเราไปด่าเขาแต่ว่าเราเอาบุญที่เราทำมาวันนั้นหรือบุญที่เรามีอยู่ไปยกให้เขา
ถูกต้องค่ะ
แถมแลกกับข้อกรรมของเขามาอยู่กับเรา
กลับคืนมาสู่ตัวพี่บ๊วยด้วยค่ะ
สบายละ
คือเขาอะได้บุญจากเรา
อ่า
แล้วเราก็เอากรรมของเขาเอาเคราะห์ของเขามาอยู่ที่ตัวเรา
ครับ
แต่ส่วนที่เขาทำให้เราไม่สบายใจ มันก็เป็นกรรมที่จะต้องติดข้ามชาติข้ามภพ แต่สิ่งหนึ่งที่จะบังเกิดเป็นกรรมติดจรวดคือเขาจะเป็นคนที่ไม่มีมิตรแท้เลยแม้แต่คนเดียว
อ
อ๋อ
เขาจะไม่เหลือญาติ
ื ม
เหลือครอบครัวเลย จะต้องเหลือแค่ตัวคนเดียว
อืม
อ๋อ
isolate
คน
อ๋อ
เลย
ประเภทเหล่านั้นบางคนเป็นโรคซึมเศร้า
อ๋อ
สุดท้ายการจุดจบของเขาคือการฆ่าตัวตาย หรือลดความเสียชีวิตหรือป่วยเป็นโรคร้าย
นั่นคือ ช่องส่องผี